คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูหวยฮานอยนะคะพิเศษปกติ VIP วันนี้เนาะสูตรวัดดวงนะคะทุกคน ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะมาดูผล สูตรวัดดวงเมื่อวานกันก่อนเนาะผลฮานอยนะคะเพื่อน พิเศษนะคะเมื่อวานออก3 4 6นะคะเพื่อนมาตัวเดิมเนาะ64นะคะ3 4 6เป็นตัวกลับนะคะแล้วก็88เพื่อนๆคะ ท่านไหนที่วิ่งเลข4นะคะ ก็จะเข้าหลัก10เนาะก็เข้า46นะคะส่วน88นะคะก็เข้าเนาะต้องเจาะเลขเบิ้ลก็คือ88นะคะ ถือว่าโอเคนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแล้วก็รอบปกตินะคะ0 0 3แล้วก็78นะคะ03ไม่เข้า78เข้าเป็นตัวกลับนะคะ มาดูรอบ VIP ค่ะ306แล้วก็74นะคะเพื่อนๆ06เข้าเป็นตัวกลับนะคะ ส่วน74นะคะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับเหมือนกันเนาะตัวที่ต้องเน้นให้นะคะ ท่านไหนที่วิ่ง4ก็เข้าอยู่แล้วเนาะสูตรวัดดวงถือว่าโอเคนะคะถือว่าปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่ง4ก็เข้านะคะทั้ง46และ74นะคะรูด8นะคะท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดรูด8ก็เข้าทั้ง88แล้วก็78เลยนะคะ เรามาดูและมาตามกันต่อนะคะของวันที่28เนาะวันนี้นะคะทุกคนเด่นนะคะสูตรวัดดวงเนาะ เด่นเลข2นะคะกับเลข8ค่ะ เลข2ก็จะมี2002นะคะ2112 2442 2772นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ2882เด่นเลข9นะคะเพื่อนต้องเขียนผิดเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะเด่น2กับ9นะคะ เนาะเด่น2กับเด่น9 ส่วนเลข9นะคะก็จะมี9009นะคะ9119 9229 9449นะคะแล้วก็9889นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข7นะคะ กันเลข7มี70 7117 7447 78ตัวเดิมนะคะ7887แล้วก็7997นะคะสำหรับสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข2รูดเลข9นะคะ ที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆ5ชุดนะคะ2112 2772 9449นะคะ7117นะคะแล้วก็7997นะคะเรามาดู สูตรเลขเด่น3นอยกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆหวยฮานอยนะคะพิเศษปกติ VIP เลขเด่น3นอยนะคะเพื่อนๆตำแยกพิเศษปกติ VIP ให้เลยเนาะเรามาดูของเมื่อวานนะคะวันที่27นะคะ วันที่27พิเศษ3 4 6แล้วก็88นะคะ3 4 6แล้วก็88ไม่เข้านะคะเพื่อนเลข4ต้องให้เป็นตัวรองเนาะหลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะมาดูรอบปกตินะคะ003แล้วก็78นะคะ003แล้วก็78 03ไม่เข้า78เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เข้าตัวกลับเนาะมาดู VIP กันต่อค่ะ306แล้วก็74นะคะเพื่อนๆ06ไม่เข้า74นะคะตัวเจาะไม่เข้านะคะแต่ท่านไหนที่รูดนะคะรูดเลข7เนาะก็จะเข้า74นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนๆกับ เลขนะคะ ฮานอยละ6ตัวนะคะแล้วก็มีตัวรูดให้เนาะเพื่อนๆคะเรามาดูของวันที่28กันเลยนะคะพิเศษนะคะเพื่อนๆเด่น4นะคะ รองนะคะ0ค่ะ มี4004นะคะ4774กันตัวเดิมไว้เนาะ4994นะคะส่วนเลขรองเลข0นะคะมี0110 0550นะคะ0660เนาะเพื่อนๆคะเรามาดูรอบปกติกันต่อนะคะ เด่น1รอง7นะคะ เด่น1รอง7ค่ะ เลข1นะคะมี10ค่ะ1661ค่ะ1881นะคะส่วนเลข7นะคะ7117 7887นะคะแล้วก็7997นะคะเพื่อน รูดนะคะเลข1เนาะ รอบพิเศษนะคะ รูด เลข4นะคะ มาดู VIP กันนะคะ VIP เด่น9นะคะรอง5นะคะ เลข9นะคะก็จะมี9009 9449นะคะ9779เนาะเลข5มี5005 5335 5775นะคะเพื่อนรูดเลข9นะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้นะคะเพื่อนๆต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาต่อนะคะกันที่เลข3ตัวเลยนะคะ หวยฮานอยนะคะพิเศษปกติ VIP เลขชุด3ตัวนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูของเมื่อวานเนาะ รอบพิเศษนะคะ3 4 6เสียดายนะคะเพื่อนๆอันนี้พลาดไปแต้มเดียวเนาะต้องให้374นะคะ แล้วก็รอบปกตินะคะ003นะคะหลุดเนาะไม่เข้าเนาะ VIP นะคะ 306ก็ไม่เข้านะคะหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆจริงๆเลยนะคะเพราะว่า3ตัวหลุดทั้ง3รอบเลยนะคะเรามาดูของวันนี้นะคะเพื่อนต้องมีมาฝาก10ชุดเนาะท่านไหนชอบก็ตามได้เลยนะคะมี040นะคะ314 318 494นะคะ647 397นะคะ613 718 837และตัวสุดท้ายนะคะ908เนาะต้องมีมาฝาก10ชุดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้องจะเน้นให้นะคะทุกคน314 494นะคะ397 837ต้องเน้นให้4ชุดนะคะ คลิปนี้เนาะเพื่อนๆคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ซื้อตามแต่ถ้ายังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะไปดูเลขกำลังวันในตารางแล้วจับคู่เลข3ตัวเองได้นะคะต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะมีความสุขความเพลิดเพลินกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะท่านไหนถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะเป็นการต่อบุญนะคะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะท่านไหนชอบท่านไหนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องต้อมด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้นะคะต้อมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย